กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสู่เรื่องราวของผีบ้าวจุดซากันเพื่อนกระเทยหัวร้อนที่ไปวินแตกบนรถไฟฟ้ากันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่ามาเดียกันเพื่อนเธอมาจากภาคใต้กันเพื่อนอยู่ใต้กรีดยางไม่ปลอดภัยก็เลยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทมไม่ใช่นะหยอกหยอกกันเพื่อนเธอเองมาทำงานที่กรุงเทพกันเพื่อนมาเรียนที่กรุงเทพวันดีคืนดีในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดกันเพื่อนตัวของน้องมาเดียตัดสินใจขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านกันเพื่อนแถวสถานีหัวหมากปรากฏว่าไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าชูศักดิ์กันเพื่อนชื่อเล่นว่าน้องมินกันเพื่อนเป็นกระเทยเป็นสาวสองเป็นสาวสวยหน้าตาดีผมขอเรียกสั้นๆว่าชูศักดิ์ก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของชูศักดิ์เขานั่งอยู่ที่เบาะคนนั่งกันเพื่อนตรงนี้เองนั่งอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายในจังหวะนี้เองเขามีถุงผ้าอยู่ใบหนึ่งกันเพื่อนตัวของน้องมาเดียก็เลยไปนั่งข้างๆกันเพื่อนบอกอย่าไปหน่อยพี่บ่าวตรงนี้หนูขอนั่งด้วยกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะที่น้องมาเดียกำลังหย่อนตูดไปที่เบาะตรงนี้เองไปนั่งทับถุงผ้าของน้องชูศักดิ์กันเพื่อนตัวของชูศักดิ์ก็เลยเกิดความไม่พอใจไม่รู้ไปโดนชุดไหนมาไม่รู้ไปกินอะไรมากันเพื่อนจู่ๆก็ปี๊ดแตกกันเพื่อนเหมือนคนเทคฮอร์โมนไม่พอเหมือนคนกินยาคุมผิดแผงกันเพื่อนลุกขึ้นมาโวยวายกันเพื่อนมีการด่าน้องมาเดียบอกอีชิบหายมึงนั่งทับกระเป๋ากูได้ยังไงลักษณะแบบนี้มันไม่ดีกันเพื่อนมีการด่ามีการบูลลี่ถึงศาสนาบอกคนอิสลามไม่มีคุณภาพคนอิสลามนิสัยไม่ดีกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองตัวของน้องมาเดียเห็นท่าไม่ดีก็เลยยกมือไหว้กันเพื่อนประงกไปสามทีบอกว่าหนูขอโทษด้วยแล้วกันตัวของชูศักดิ์ไม่พอใจกันเพื่อนด่าไปอีกชุดหนึ่งกันเพื่อนตรงนี้เองมีการชี้หน้าหลังจากนั้นเขาก็ถอดรองเท้าขึ้นมากันเพื่อนกดไปที่ปุ่มกดตรงส้นเท้าแล้วก็โทรไปหาญาติไม่ใช่นะสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดตรงนี้เองตัวของชูศักดิ์กันเพื่อนตัดสินใจถอดรองเท้าขึ้นมาแล้วถือไว้ข้างกายตบไปที่หน้าขากันเพื่อนดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะบอกมึงจะเอากับกูชักสุดไหมตรงนี้กูพร้อมจะตบกูพร้อมจะตีกันเพื่อนตัวของน้องมาเดียกันเพื่อนเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกูอยู่ไม่ได้แล้วอีชูศักดิ์มันเอาจริงกันเพื่อนตัวของน้องมาเดียก็เลยตัดสินใจเดินไปกดกริ่งสามครั้งกันเพื่อนดังเกรงเกรงเกรงคนขับรถไฟก็เลยจอดให้ตัวของน้องมาเดียลงจากรถไฟกันเพื่อนผู้คนตกใจตระหนกเป็นอย่างมากอีชิบหายมึงทำได้ยังไงมึงทำไปเพื่ออะไรด่ากันกลางรถไฟด่าคนอย่างกับหมูกับหมาลักษณะเป็นแบบนั้นไปหลายคนสาปส่งตัวของชูศักดิ์กันเพื่อนมึงเป็นใครมาจากไหนทำไมมึงปากร้ายทำไมมึงนิสัยไม่ดีกันเพื่อนหลังจากเรื่องราวนี้เกิดขึ้นก็มีการไปขุดไปค้นถึงวีรกรรมของชูศักดิ์กันเพื่อนปรากฏว่าวีรกรรมของเขายาวเป็นหางว่าวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้มันจะมาสู่เรื่องราวของชูศักดิ์กันเพื่อนกระเทยรั่วที่ไปด่าคนบนรถไฟฟ้ากันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของชูศักดิ์ได้รับผลกระทบอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวของพี่บ้าวชูศักดิ์กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บริเวณสถานีหัวหมากกันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อเล่นว่ามาเดียกันเพื่อนชื่อจริงๆก็คือโบรณามาเดียฮะกันเพื่อนอายุยี่สิบห้าปี เป็นสาวใต้กันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีเธอเป็นอิสลามกันเพื่อนซัดเสพเนจรมาอยู่ที่กรุงเทพมาเรียนมาทำงานกันเพื่อนตัวของน้องมาเดียเธอจะขึ้นรถไฟฟ้าที่นี่ประจำกันเพื่อนบริเวณสถานีหัวหมากกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มตัวของน้องมาเดียเธอจะขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านกันเพื่อนจังหวะนี้เองเธอก็สะพายกระเป๋าขึ้นมาเดินเปล่าเปลี่ยวเดียวดายอยู่บนขบวนกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าชูศักดิ์กันเพื่อนนามสกุลชอบทับอายุสามสิบปีเขาเองเป็นเรือแจวให้ไม่ใช่นะ แอล จี บี ที คิว กันเพื่อนเป็นกระเทยเป็นสาวสองเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมไม่ค่อยมีกันเพื่อนแต่กระเจียวเท่ากระบอกข้าวหลามไม่ไม่ใช่นะตรงนี้เองเขาเป็นกระเทยยังไม่แปลงเพศกันเพื่อนตัวของชูศักดิ์เองกันเพื่อนเขามานั่งอยู่ที่เบาะคนนั่งตรงนี้เองตัวของน้องมาเดียกันเพื่อนเห็นว่ามันว่างเขาก็เลยไปนั่งข้างๆจังหวะนี้เองตัวของชูศักดิ์กันเพื่อนเขามีกระเป๋าผ้าอยู่ใบหนึ่งสีขาวอ่องหลองกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเขาได้นำมาวางไว้ที่เบาะคนนั่งกันเพื่อนในจังหวะที่น้องมาเดียกำลังจะหย่อนตูดไปที่เบาะคนนั่งอยู่นี่เองปรากฏว่าตูดของน้องมาเดียมันใหญ่เกินให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองตูดเขาไปทับชายกระเป๋านิดหน่อยกันเพื่อนนิดเดียวเท่านั้นกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของชูศักดิ์กันเพื่อนก็เลยเกิดความไม่พอใจลุกขึ้นมาพูดปรากันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของชูศักดิ์ก็ด่านาเดียเป็นการใหญ่กันเพื่อนด่าเสียหายกันเลยทีเดียวกันเพื่อนด่าเยี่ยสัตว์มึงไม่มีมารยาทมึงเป็นคนอิสลามทำไมเขาไม่สอนมึงลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเรียกว่าบูลลี่ทั้งหน้าตาเรียกว่าบูลลี่ทั้งศาสนากันเพื่อนบอกว่าหน้าตาไม่สวยแถมไม่มีมารยาทอีกเขาไม่สั่งไม่สอนมึงมาหรือยังไงกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็มีสร้างความตระหนกตกใจให้กับผู้คนในขบวนกันเพื่อนอีชิบหายมึงไปกินอะไรมามึงไปโดนชุดไหนมาถึงดุขนาดนี้กันเพื่อนหลายคนถึงกับงงกันเพื่อนเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องบานปลายจังหวะนี้เองตัวของน้องมาเดียกันเพื่อนก็เลยตัดสินใจยกมือไหว้งามๆบอกพี่จ้าพี่จ๋าใจเย็นๆหนูขอโทษก็แล้วกันกันเพื่อนยิ่งห้ามยิ่งได้ใจยิ่งห้ามเหมือนยิ่งโยกันเพื่อนตัวของชูศักดิ์ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนยืนเท้าสะเอวด่าเอามันกันเลยทีเดียวกันเพื่อนด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ปากจัดซะเหลือเกินกันเพื่อนสำหรับชูศักดิ์ในรอบนี้กันเพื่อนกะแจ้งเกิดและเฉิดฉายบนขบวนรถไฟกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของชูศักดิ์กันเพื่อนพอโอกาสมันได้เขาก็ได้ใจเป็นการใหญ่กันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจถอดรองเท้ามากันเพื่อนแล้วก็มาถือไว้แนบกายตบไปที่หน้าแข้งกันเพื่อนดังแปะแปะแปะบอกว่าเดี๋ยวกูเอาตบปากมึงลักษณะแบบนี้ก็มีตัวของน้องมาเดียบอกว่าหนูยังไม่เถียงสักคำกันเพื่อนจะมาตบปากหนูทำไมตัวของชูศักดิ์บอกว่าตบสั่งสอนตบให้รู้กันเพื่อนผู้ใหญ่สอนเด็กอย่าเถียงกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปทำท่าฟึดฟัดจะตบตัวของน้องมาเดียกันเพื่อนตัวของน้องมาเดียเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกันเพื่อนกูอยู่ไปกูโดนตบแน่ๆกันเพื่อนตัวของน้องมาเดียก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนเดินไปที่หัวขบวนหลังจากนั้นเขาก็กดออดสามทีกันเพื่อนดังเกรงเกรงเกรงเป็นสัญญาณบอกว่าหนูจะลงแล้วกันเพื่อนพนักงานรถไฟตรงนี้ก็เบรกดังเอียดอากันเพื่อนตีไฟซ้ายเข้าข้างทางกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เปิดประตูให้น้องมาเดียลงข้างทางไงไม่ใช่นะยอกยอตรงนี้เองเขาก็จอดกันเพื่อนจอดที่สถานีถัดไป ตัวของน้องมาเดียก็เลยตัดสินใจลงจากสถานีกันเพื่อนในจังหวะนี้เองผู้คนบนรถไฟฟ้าก็มีการบันทึกคลิปไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นก็นำมาเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลส่วนตัวของน้องมาเดียกันเพื่อนตัดสินใจเดินทางไปที่สน.หัวหมากกันเพื่อนเพื่อไปแจ้งความจับตัวของชูศักดิ์ในข้อหาหมิ่นประมาทต่อหน้าธารกำนันกันเพื่อนหมิ่นประมาทต่อหน้าสาธารณชนตรงนี้มันมีความผิดกันเพื่อนด่าเขาเสียเสียหายหายด่ามึงกูด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ลักษณะแบบนี้มีสิทธิ์ติดคุกกันเพื่อนจังหวะนี้เองกันเพื่อนพอคลิปออกมาพอคลิปเผยแพร่กันเพื่อนก็มีการไปขุดไปค้นหลายคนก็เลยรู้กันเพื่อนว่าตัวของชูศักดิ์เองวีรกรรมไม่ธรรมดากันเพื่อนเรียกว่าเป็นที่เข็ดขยาของผู้คนแถวนั้นกันเลยทีเดียวกันเพื่อนวีรกรรมหลักๆของชูศักดิ์นั่นก็คือการบิดขมๆเกี่ยวกับไรเดอร์กันเพื่อนเวลาเขาเรียกไรเดอร์มาตรงนี้เขามักจะไม่จ่ายตังค์กันเพื่อนไรเดอร์หลายคนถึงกับเข็ดขยาดเขากันเพื่อนขึ้นบัญชีดำไรเดอร์กันเลยทีเดียวพอรู้ว่าตัวของชูศักดิ์สั่งไรเดอร์ตรงนี้เองไรเดอร์ไม่อยากมารับกันเพื่อนกดสั่งไรเดอร์บางทีก็ยกเลิกพอไปส่งบางทีก็ไม่ได้ตังค์ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนนี่คือความแสบสันของชูศักดิ์กันเพื่อนนอกจากนี้ยังมีเพื่อนทำงานเก่าของชูศักดิ์ออกมาแฉกันเพื่อนถึงพฤติกรรมบ้ากามถึงพฤติกรรมหื่นกามของชูศักดิ์กันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของชูศักดิ์เขาทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งกันเพื่อนในจังหวะนี้เองหากมีผู้ชายหล่อๆเข้ามาทำงานตัวของชูศักดิ์ก็จะเข้าไปตีสนิทหลังจากนั้นก็จะมีการลวนลามอนาจารกันเพื่อนเอามือปั่นกระเจียวเล่นเอามือปั่นกระดุนเล่นกันเพื่อนลักษณะเป็นการปั่นให้แข็งมีการสโมกโกกด่ากันถ้าหากใครยอมแต่ถ้าใครไม่ยอมตรงนี้ก็โดนด่ากันเพื่อนเรียกว่าลวนลามอนาจารไม่พอถ้าหากไม่พอใจก็ด่าเขาอีกต่างหากกันเพื่อนเจอกระเจียวเล็กก็ด่าเจอกระเจียวใหญ่ก็บ่นลักษณะเป็นแบบนั้นไปนี่คือสไตล์ของชูศักดิ์กันเพื่อนเคยโดนไล่ออกจากที่ทำงานเก่าหลายที่แล้วเนื่องจากว่าไปลวนลามผู้ชายในที่ทำงานกันเพื่อนเงียนและเหงาตรงนี้เองเป็นสไตล์ของชูศักดิ์กันเพื่อนเผลอไม่ได้จับกระเจียวเขาเล่นลักษณะแบบนี้ไม่มีใครเอากันเพื่อนถ้าใครเอาตรงนี้ก็ถือว่าพลาดท่าอาจจะเสร็จชูศักดิ์ได้ในเวลาต่อมากันเพื่อนตัวของชูศักดิ์เขาก็มีพฤติกรรมแบบนี้กันเพื่อนพอมีคนออกมาแฉพอมีคนออกมาเปิดตรงนี้เองหลายคนก็ประนามเขากันเพื่อนวงการกระเทยถึงกับสาปส่งกันเลยทีเดียวอยากให้ชูศักดิ์ออกมาขอโทษกันเพื่อนในจังหวะที่รอให้ชูศักดิ์ออกมาขอโทษสังคมอยู่นี้เองปรากฏว่าวีรกรรมของชูศักดิ์ก็ถูกขุดขึ้นมาอีกหนึ่งชุดกันเพื่อนเกิดขึ้นในที่พักของเขากันเพื่อนตัวของชูศักดิ์เขาอาจจะเป็นโรคจิตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกันเพื่อนเวลาเขาอยู่ในที่พักตรงนี้เองเขาจะเที่ยวปิดไฟเที่ยวปิดน้ำชาวบ้านกันเพื่อนจู่ๆเขาก็เดินไปปิดน้ำจู่ๆเขาก็เดินไปปิดไฟห้องอื่นๆกันเพื่อนที่ไม่ใช่ห้องของเขาเขาอยากปิดห้องไหนเขาก็ปิดกันเพื่อนบางคนกำลังกระดุยกันบางคนกำลังกระเด้ากันเปิดแอร์เย็นฉ่ำตัวของชูศักดิ์ก็ไปสับคัดเอากันเพื่อนทำให้ไฟดับหลายคนเหงื่อแตกซิกหลายคนเหงื่อแตกหำกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป บางคนเข้าห้องน้ำบางคนเข้าเยี่ยวเข้าขี้ตรงนี้เองไม่มีน้ำล้างกันเปื้อนต้องขี้ขาตูต้องเยี่ยวแฉะบริเวณวางขาออกมาเปิดไฟเปิดน้ำตัวเองกันเปื้อนลักษณะแบบนี้ก็มีส่วนตัวของชูศักดิ์เวลาเขาทำเสร็จเขาก็จะวิ่งกลับห้องกันเปื้อนหัวลอกกิ๊กกักกิ๊กกักเหมือนเขาพอใจในสิ่งที่เขาทำแล้วก็วิ่งเข้าห้องไปกันเปื้อนนี่คือสไตล์การใช้ชีวิตในที่พักของชูศักดิ์กันเปื้อนข้อมูลตรงนี้เองคนที่อยู่ร่วมที่พักเดียวกับชูศักดิ์ออกมาแฉกันเปื้อนหลังจากผู้คนในสังคมได้รับรู้ถึงพฤติกรรมอันเลวร้ายของชูศักดิ์กันเปื้อนถือว่าเป็นภัยสังคมกันเลยทีเดียวผู้คนหลายคนอยากให้ชูศักดิ์ออกมาชี้แจงอยากให้ชูศักดิ์ออกมาขอโทษกันเปื้อนสุดท้ายท้ายสุดที่ทำงานของชูศักดิ์ก็เลยตัดสินใจออกหนังสือชี้แจงกันเปื้อนบอกว่าตัวของชูศักดิ์ตอนนี้เองถูกไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเปื้อนก่อนหน้านั้นเขาทำงานอยู่ที่สำนักงานแห่งหนึ่งพอสำนักงานเห็นถึงพฤติกรรมของเขาในโลกโซเชียลก็เลยตัดสินใจไล่ออกกันเปื้อนณขณะนี้ชูศักดิ์ตกงานกันเปื้อนเขาหนีมาอยู่กับแอดมินให้ไม่ใช่นะยอกยอกตอนนี้เองไม่รู้ว่าหนีไปไหนกันเปื้อนก่อนหน้านั้นมีการนัดกับน้องมาเดียว่าไปเจอกันที่สอนอหัวหมากตัวของชูศักดิ์บิดขมๆกันเปื้อนไม่ยอมออกสื่อไม่ยอมออกมาขอโทษแถมหนีคดีหมิ่นประมาทอีกต่างหากกันเปื้อนตอนนี้เองผู้คนก็ออกไล่ล่าโดยเฉพาะวงการกระเทยต้องการเอาคนนี้มารับผิดชอบต้องการเอาคนนี้มาขอโทษไม่อย่างนั้นวงการกระเทยจะเสื่อมเสียรวมถึงคนอิสลามหลายคนก็หมายหัวไว้กันเปื้อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นไปบูลลี่ศาสนาอิสลามหาว่าศาสนาอิสลามไม่สั่งสอนสาวกไม่สั่งสอนผู้คนกันเปื้อนตัวของชูศักดิ์ตอนนี้เองขุดรูอยู่แล้วกันเปื้อนไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแต่สุดท้ายท้ายสุดไม่ว่ายังไงตรงนี้เองตัวของชูศักดิ์ก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นเขาเองถูกตาหน้าว่าเป็นภัยสังคมเขาเองถูกตาหน้าว่าเป็นคนไม่ดีแถมตอนนี้ตกงานอีกต่างหากกันเปื้อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของชูศักดิ์กันเปื้อนหลายคนอาจจะสงสัยในมุมกฎหมายถ้าหากชูศักดิ์มารับผิดตรงนี้เองอัตราโทษมันไม่เยอะกันเปื้อนข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งหน้าอัตราโทษหนึ่งปีปรับเป็นเงิน สองหมื่น บาทกันเปื้อนถ้าหากขึ้นศาลจริงๆส่วนมากศาลจะรอลงอาญากันเปื้อนเขาไม่ค่อยเอาคนไปติดคุกในข้อหานี้เนื่องจากว่ากลัวคนเสียอนาคตกลัวคนเสียเวลากันเปื้อนส่วนมากเขาจะปรับเป็นเงิน สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นถ้าหากชูศักดิ์มารับจบรับเจ็บตรงนี้ก็จบไปกันเปื้อนออกมาขอโทษสังคมสังคมก็อาจจะให้โอกาสส่วนมากกระเทยจะน่ารักส่วนมากกระเทยจะนิสัยดีแต่สำหรับชูศักดิ์คนนี้ชั่วช้าอัปรีระยำตำบอนกันเปื้อนก่อเหตุไม่เว้นแต่ละวันสุดท้ายท้ายสุดการกระทำของเขาก็เลยเล่นงานเขาจนไม่มีที่ยืนในสังคมกันเปื้อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม